YouTube นะครับเน็กวงศธรด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยกันนะครับ แวะแชร์แป๊บ
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
Live the Ranger Life.
ไปบ้านคุณเอมี่กัน
ฮะแมทธิว
ผมมาท้าพิสูจน์ความสะอาดห้องน้ำถึงบ้านคุณกล้าไหมครับ
กล้าค่ะ
คุณจัดการคราบติดแน่นแบคทีเรียและเชื้อราไงครับ
ใช้น้ำยาอเนกประสงค์ค่ะ
ลองนี่ดีกว่า คราบติดแน่นและเชื้อโรคสะสมเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ใช้ Harpic Power Plus ทรี in วัน สูตรเข้มข้นเกาะขอบโถได้นานขึ้น ช่วยขจัดคราบติดแน่นฆ่าแบคทีเรียและเชื้อรา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สุขภัณฑ์ดูสะอาดเอี่ยม
กลิ่นไม่ฉุน
ใช้ Harpic
ไม่พอใจยินดีคืนเงินถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก
มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด เฮโมวิตโก ยาบำรุงร่างกายกล่องสีทองวันละเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แค่ยุงลายตัวเดียวอาจอันตรายถึงชีวิต บางคนหายจากไข้เลือดออก แต่หลายคนไม่ มาช่วยกันกำจัดพาหะไข้เลือดออก เพื่อปกป้องคนที่คุณรัก เป็นเวลาหลายปีที่ผู้เชี่ยวชาญของชิลท็อกซ์ได้พัฒนาสูตรอย่างต่อเนื่องเพื่อประสิทธิภาพในการกำจัดยุงลาย ชิลท็อกซ์กำจัดยุงไวขึ้น สาม เท่า ปกป้องคนที่คุณรักจากไข้เลือดออกชิลท็อกซ์ผลิตภัณฑ์กำจัดยุงลายยอดขายอันดับหนึ่ง
ชุดยังไม่ปังเลยอะจะ up look ให้ปังก็ต้อง LazMall ช็อปสินค้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์จากแบรนด์ดัง คืนง่ายภายใน สิบห้า วัน วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โหลดแอปแล้วช็อปเลย
พบลูกอมครูเพ็ญศรีเปรี้ยวสปรูดปรี๊ดได้แล้ววันนี้ที่เซเว่น
ก่อนบ่ายคลายเครียดหายกฉากจัดเต็มความสนุกไม่บรรยะบรรยัง
ห้าบวกห้าสิบสองบวกแปด
สิบผิด
เออผมต้องไปเดินสายครับ
เดินสายร้องเพลงเหรอคะ
เดินสายไฟ
ลงถึงบ้านคุณจะมันมาขนาดไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม ครับ
เพราะเชื้อโรคที่อยู่ภายนอกพร้อมแพร่กระจายมาในบ้านของคุณได้ทุกที่ ช่วยปกป้องได้เสมอด้วยเดตตอลสเปรย์ใช้ง่ายฆ่าเชื้อโรคได้ทุกพื้นผิว ช่วยปกป้องได้ทุกพื้นที่เพื่อครอบครัวที่คุณรักด้วยเดตตอลสเปรย์
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเป็นได้ทุกอย่างจนเป็นต้นแบบให้ใครบางคน แต่คุณทำได้ด้วย Ford Everest Sport ซื้อวันนี้รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สนับสนุนโดย ขอแนะนำซีวิต Plus สูตร Plus คอลลาเจนและสูตร Plus Fiber บางจาก อี ยี่สิบ เอส Evo แรงสุดพลังสะอาดรู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรก
คุณผู้ชมยังอยู่กับห้องข่าวบันเทิงแล้วก็เราสองคนนะคะในวันพุธสดใสแบบนี้ค่ะ
ครับผม อืม
อ่ะสดชื่นกันนิดนึงนะ ก็ต้องบอกว่าป้าแมวดาวพระศุกร์หลายๆคนก็รู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาดีอยู่แล้วล่ะค่ะ
ครับ